สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan เพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ กาแฟถ้วยเก่าค่ะมา หอมๆสักค่ะเนาะ เบิ่งหน้าไปอันขี่มอเตอร์ไซค์อันสกูตเตอร์ ขี่สกูตเตอร์ไหลอัน อ่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอันรอยอันเสื้อแว่นตาอยู่นะคะเนี่ย มันอากาศดีเนาะค่ะก็บ่ติหรอกพูดเลยก็ได้ อากาศดีอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะอากาศ แดดออก อุ่นๆลมพัดเบาๆสินะคะ เมื่อกี้นี้อันเพื่อนบ้านเพิ่นเอาอัน เอาสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์ เพิ่นเห็นเอ้ยเว้าอยู่ผู้เดียวเพิ่นเลยมานั่งอัน ย่างมาแล้วมาอันอยู่ มานี่น่ะค่ะมาอยู่ทางหลังอันพุ่มไม้อัน สวนหลังเฮือนเอ้ยเพิ่นเลยมาเห็นส่องไปส่องมาเอ้ยเลยส่องเบิ่งเพิ่นเพิ่นเลยยิ้มเหอะ <laughs> เพิ่นก็น่ะบอกว่าอีนายนี่เราเอ็ดตะเลอเนี่ย เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บบ่เห็นมีเผอเพราะว่าแฟนเอ้ยเพิ่นอยู่ทางเหนือเฮือนเพิ่นเบิ่งอันกีฬา กีฬาอันโอลิมปิกค่ะเพิ่นกำลังแข่ง ก็เมื่อกี้ก็เห็นฮ้องเห็นโหอยู่อันเพิ่นสงสัยได้เหรียญประเทศเพิ่นได้เหรียญอันเนเธอร์แลนด์ได้เหรียญ เห็นฮ้องอยู่เมื่อกี้นี่ก็ จักหน่อยก็น่ะเข้าไปเบิ่งนำเพิ่นจักหน่อย <coughs> ไปออกมานั่งอันมันอากาศดีเนาะค่ะเนาะอากาศสดชื่นค่ะอากาศดีดี นั่งแล้วมันสบายใจลมพัดเบาๆเนาะค่ะเนาะลมพัดเบาๆเบิ่งดอกไม้บานว่างั้นนะปะ หอมดอกไม้นำสวนกับปะหันค่ะชื่นใจขนาดมีแฮงมีแฮงเด้อค่ะเด้อ กลิ่นดอกไม้หอมเนาะค่ะเนาะสดชื่น แต่ว่าอันช่วงนี้อันฝนบ่ตกค่ะ กรมอุตุเพราะว่าฝนน่ะลงมันลงพอเป็นบ่บ่ทั่วน่ะค่ะพอเป็นเม็ดสองเม็ดแล้วเพิ่นหยุดจังค่ะแฟนเฮาเอ้ยเอาน้ำมันสีดอันสองมื้อแล้วติดกัน บ่เฮอน้ำมันขี้โตนพันเนาะค่ะเนาะพันเหี่ยวเบอพันเหี่ยว ทางหน้าบ้านก็ เพิ่นก็ไปเอาอันเฮอดอกค่ะ มื้อวานก่อนสองมื้อก่อนนั้นก็มื้อวานนี้อีกมื้อวานนี้หั้นแดดจ้าเลยเนาะค่ะเนาะตอนนั้นนั้นก็ เบอร์เพิ่นก็เหี่ยวลงว่างั้นเถอะไปถ้าบ่เฮอเพิ่นอีโตนเด้เนาะค่ะเนาะคือคนนี่เนาะก็เคยเฮอก็เฮอแล้วเพิ่นสดชื่น ดอกไม้บานอันเบอร์ก็แข็งขึ้นว่างั้นเถอะปะอันนี้คุยเรื่องดอกไม้นำสวนเด้อจ้ะเด้อ หอมมันโอ้ยมีแหงขนาดหอมกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ค่ะนำสวนหอมหอมนั่งแล้วก็ติดเด้อค่ะชื่นใจมันมันกลิ่นนั้นกลิ่นดอกไม้เนาะค่ะเนาะกลิ่นหอมๆเนาะค่ะบางครั้งก็แค่นี้ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะเล็กๆน้อยๆในชีวิต สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตนี่ก็คือความสุขสำหรับเอยเด้อค่ะเด้อกาแฟก็หมดไปแล้วค่ะอีกถ้วยหนึ่งอยู่ในสวนหลังเฮือนเนาะค่ะเนาะกับบรรยากาศอันสดชื่นสดใสว่างั้นเถอะปะเบิ่งลมพัดเย็นมีแฮงเด้อค่ะเมื่อกี้นี่นกกันฮ้องกันโอ้ยเบิ่งพากันร้องเพลงแข่งกันจักไปก็เหลือสาเหี้ยซ้ำอากาศอากาศดีแบบนี้อากาศสดชื่นนี่บางทีอยากย้อนยุคไปจักสามสิบปีเนาะสามสิบห้าปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะเป็นสาวอ้อๆ <laughs> เออยังคิดผู้เดียวอะค่ะเป็นสาวอ้อๆย้อนยุคไปจักสามสิบห้าปีที่แล้วนี่ก็กำลังน่ะเป็นอันสาวอัน innocent เนาะค่ะเนาะเออตุ๊กตาก็ได้มันก็ว่ามันมันแต่ว่ามันย้อนบ่ได้เนาะค่ะเนาะมันก็คือเวลานี้ผ่านแล้วผ่านเลยค่ะก็แค่คิดคิดม่วนๆลางเทื่อคิดลางเทื่อถ้าอากาศดีๆเอ้ยก็นั่งอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่แบบนี้แฟนเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยมาถ้าเพิ่นนั่งมันก็ไปอยู่อีกมุมนึงค่ะเพิ่นอันนั้นอันนี้เอ้ยเพิ่นอัดคลิปเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่มานั่งนำลางเทื่ออันนั่งอันอยู่ผู้เดียวอันคิดไปเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะเนาะตามสไตล์อันเอ้ยเนาะค่ะคิดว่าตักย้อนเวลาไปจักสามสิบห้าปีเนาะค่ะเนาะนะว่าสี่สิบปีก็พันก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่กำลังก็กำลังน่ะเป็นสาวอันแตกสาวว่างั้นเถอะปะ มันน่ะเป็นซะเลยเนาะค่ะเนาะ คิดไปคิดมาอัน ถ้าย้อนเวลาไปแล้วช่วงนั้นแล้วความคิดของเรามาไกลเนาะค่ะเนาะ เจริญเติบโต เห็นมาเยอะนี่ก็อาจสิไปดัดแปลงกับวิถีชีวิตย้อนยุคเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่คะ แฮ่งคิด คิดแบบอัน คิดแบบมันนำหนังการ์ตูน <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครย้อนเวลากลับคืนไปได้เนาะค่ะเนาะ มีแต่เวลาจะเดินหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอยากทำเตออยากเอ็ดเตอก็ขวนขวายทำค่ะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็บ่ให้เดือดร้อนคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราไปทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนก็ ก็บ่มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคนอื่นว่างั้นเด้อปะ เพราะฉะนั้นก็วัยหนุ่มวัยสาวนี่ก็ถ้าอยากทำเตอก็ขวนขวาย ถ้าอยากอันประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็ขวนขวายทำเนาะค่ะเนาะ มาหมดหมดวัยแล้วก็บัดวัยถดถอยแล้วก็มีแต่มานั่งนึกถึงความอันตรายแด่ที่เราทำสำเร็จมาแล้วสิค่ะ แล้วเราก็มีความสุขเด้อค่ะ ทุกคนมันก็ต้องมีอันพันเอิ้นสิเหลืออันท้อถอยแด่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใช้ระยะเวลาการเดินทางก็มันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแม่นบ่คะ เราก็รู้อันกฎเกณฑ์ของทางโลกเยอะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไปต่อสู้กับโลกค่ะ เปิดประตูให้กว้างเนาะค่ะเนาะ เปิดใจให้กว้างแล้วเราจะได้เป็นสุขแม่นบ่คะ คือเพลงพี่คาราบาวร้อง ใจมีแต่ทุกข์เป็นใจคับใจแคบเนาะค่ะเนาะ พอล้มตัวลงนอนมาจับเข่าคุยกัน จะโกรธกันรักกันก็บอกกันตรงๆ <laughs> เอ้ยก็ร้องเพลงก็ฟังซะเลย เพลงม่วนๆนะค่ะเด้อ อ้า ดอกไม้ถึกหัว พานั่งแฮ้งค่ะ จักเว้าหั้นเว้านี่ มันอากาศดีก็ความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขของเอ้ย Tutaphafan Jumpa ก็แบบนี้ล่ะค่ะ แบบได้นั่งอยู่นำสวนกับมื้อวันอากาศดีๆ ดอกไม้บาน ได้คุยกับเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ได้อันคุยกันมันคนมันมาทักมันก็เข้ามาอันคอมเมนต์เอาค่ะเนาะ เฮอรูปหัวใจ เฮาก็เฮอรูปหัวใจคืนแม่นบ่ค่ะ ก็ถ้าเพิ่นบ่สนใจเพิ่นก็บ่มาทักเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็คิดแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันไปนานๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นสังคมโลกออนไลน์ สังคมโลกทางอันสายอันจอมือถือเนาะค่ะเนาะ คุยกันแล้วมันสบายใจแม่นบ่ค่ะ บ่ต้องมาห้ำหั่นกัน เพราะมันบ่มีเตอมือห้ำหั่นเนาะค่ะเนาะ คลิปเอ้ยมันบ่มีเตอมือห้ำหั่นดอกค่ะ มันก็มีหลายคนที่ว่าเพิ่นเข้ามาทักแล้วเพิ่นก็ก็เว้าแปลกๆเนาะค่ะเนาะ พูดกันตรงๆ แต่ว่าเอ้ยก็บ่ถือดอกค่ะ เพราะมันเป็นสังคมของส่วนน่ะเป็นช่วงที่ว่า อารมณ์บ่ดีก็เลยอันมาทักเฮาซี้ค่ะแต่ก็บ่ว่ากันค่ะมันก็นานาจิตตังค่ะเออบ่ได้ไปถือเพิ่นถ้าถ้าเพิ่นก็แสดงว่าคลิปเฮาก็ยังมีเพิ่นอยากเบิ่งอยู่เนาะค่ะเพิ่นยังมาทักแม่นบ่ค่ะถึงเพิ่นน่ะเว้าแปลกๆก็บ่ถือค่ะบ่ต้องถืออะไรทั้งสิ้นแล้วก็ให้มันผ่านเลยไปเนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปอันอยากฮ้ายอยากเตอกันซื่อกันแล้วมันก็ผ่านไปถ้าเฮาไปยิ่งเฮาไปอยากฮ้ายเสื้อกันก็บ่มีแต่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะก็ทำให้ตัวเองอันบ่คักว่างั้นเถอะปะเอ้ยมันบ่ค่อยบ่ค่อยมักเอ้ยชอบแต่เลยที่ว่าสบายๆทำแล้วสบายใจเอ้ยนี่ค่ะแล้วเอ้ยก็คิดว่าคลิปของเอ้ยนี่มันบ่เฮอมันบ่ได้ไปเฮอเพื่อเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะก็เพื่อนๆเข้ามาทักก็เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆบ่ทักก็วันต่อไปก็ยังมีค่ะเพราะว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันนี่มันต้องได้ทักกันอยู่แล้วค่ะที่มาสังเกตดูเนาะค่ะเนาะคลิปบางคลิปบางคลิปเฮาอันผ่านๆไปแล้วมันนี่ย้อนกลับคืนมาก็ได้เบิ่งกันอีกเด้อค่ะมันมันเป็นแบบนี้เนาะค่ะบางทีคลิปของคนอื่นนี่ที่เฮาบ่รู้จักเลยนี่เด้งขึ้นมาเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นดังๆอันตัวเนี้ยเด้งขึ้นมาส่วนมากสิมีแต่คลิปของคนที่ว่าอันเพิ่นเพิ่นผ่านเพิ่นคืออันกำไรชีวิตมีแล้วสิเนี่ยค่ะเด้งขึ้นมาก็บางคนเฮาบางทีก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมันเด้งขึ้นมาหลายมื้อต่อหลายเว้นเขาก็กดเข้าไปเบิ่งกับเฮาก็ได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของคนเนาะค่ะเนาะก็ไปเบิ่งก็น่าสนใจค่ะก็เบิ่งกันต่อก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นอันสังคมมันเป็นแบบนี้นะคะทางอันทางสังคมมีเดียนี่ก็ถ้าว่าเฮาน่ะไปห้ำหั่นกันหลายก็ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะเอ้ยบ่เว้าแต่เพราะมันแล้วแต่สิทธิ์แต่ละคนว่างั้นเถอะปะสำหรับเอ้ย Tukata นี่ดูให้กันด้วยความจริงใจค่ะ <laughs> เบิ่งด้วยความจริงใจแล้วก็กดหัวใจให้ก็ได้หัวใจจริงๆเนาะค่ะเนาะอ่ะเว้าไล่ไปเต็กเด้อค่ะเอ้ยก็ได้แต่ว่าคนที่ทำคลิปใหม่ก็คือมีแต่อันประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะผู้ที่ยังบ่ผ่านแล้วก็กำลังนะผ่านก็คือผ่านก็โชคดีเนาะค่ะเนาะได้มีเงินใช้ว่างั้นเถอะไปแต่มันก็เป็นการหาเงินอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะการทำคลิปแบบของผู้อยู่พี่ YouTube นี่ก็ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเฮาทำคลิปลงเพิ่นก็เป็นคนลงเฮอเนาะค่ะเนาะถ้าคลิปเฮาดังอันผ่านทุกอย่างก็ได้เงินใช้ถ้าบ่ทำผิดกฎก่อนเด้อค่ะแต่ว่าถ้าไปทำผิดกฎก่อนเพิ่นก็ว่ากันไปตามกฎของอันชุมชนเนาะค่ะเนาะเฮาก็รู้จักกันผู้คนทำคลิปนี้สิรู้จักอยู่ค่ะอ่ะเฮ้อเพื่อนๆมีความสุขทุกบ้านทุกคนสุขภาพดีกันทุกครัวเรือนเด้อค่ะเด้อเป็นไข้เป็นเตอก็คือเซาหายไวๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้ามีเวลาก็มานั่งกินกาแฟอยู่นำสวนหลังเหือนกับเอ้ย Tukata พาฝันตอนช่วงดอกไม้กำลังบานค่ะก็คือมีแต่ความสุขเนาะอันกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ